ผู้โดยสารสาวปริศนา หลังจากที่เรียนจบม หก ก็หลายๆคนก็อยากจะเรียนต่อปริญญาตรีตามสายที่อยากจะเรียน ใกล้ๆบ้านก็แล้วแต่ว่าจะโชคดีสอบได้ ถ้าได้มหาลัยใกล้บ้านมันก็ดีไป ไม่ต้องหาห้องเช่าให้มันสิ้นเปลือง ถ้าคนบ้านไกลก็ต้องเสียค่าเช่าอีก เมื่อมันมีคนเรียนต่อ มันก็จะมีอีกหลายคนเหมือนกันที่ไม่ได้เรียนต่อ อาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ของใครของมัน บางคนก็ขี้เกียจเรียน บางคนก็ไม่มีเงินที่จะเรียนต่อ เลยเลือกที่จะออกมาหาทำงานตามที่ตัวเองต้องการ ไม่ว่าจะเป็นงานโรงงาน งานเสิร์ฟร้านอาหารต่างๆ บางคนก็ไปหาวิ่งวินมอเตอร์ไซค์ตามแต่ถนัดของแต่ละคน หรือบางทีเราก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าอยากทำงานอะไร พอมีงานอะไรมาให้ทำก็ต้องทำ หยุดเองนั้น หลังจากที่เขาเรียนจบม หก ก็ออกเดินทางเสี่ยงโชคไปหาทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่ง แถวแถวสมุทรปราการ เขามีญาติพี่น้องทำงานอยู่ที่นั่น จึงฝากงานให้ได้เข้าทำงานอย่างสบาย การมาทำงานที่นี่ของเขานั้น มันก็ทำให้ยุทธได้เจอกับภรรยาคู่ชีวิต ซึ่งก็เป็นสาวโรงงานเหมือนกันกับเขา เธอสวยน่ารักตรงตามสเปคที่ต้องการ ก็เลยตกลงมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน โดยที่ไม่ได้แต่งงานอะไร เพียงแค่พากันไปจดทะเบียนสมรสที่อำเภอก็เท่านั้น เพราะต่างก็เป็นคนต่างจังหวัดด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็เงินไม่ค่อยจะมี ชีวิตของยุทธในช่วงนั้น ค่อนข้างที่จะมีความสุขมากๆ มีเงินให้ได้ใช้ มีเมียให้ได้นอนกอด ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนหล่อก็ตาม แต่อาศัยว่าเป็นคนอารมณ์ดี พูดจาเก่งไพเราะอ่อนหวาน ถูกใจสาว ก็เลยได้เป็นผู้ครอบครอง เป็นเจ้าของหัวใจ แต่โชคชะตาของมนุษย์เรานั้น มันมักจะมีขึ้นมีลงอยู่เสมอ วันนี้อาจจะดวงดีดวงขึ้นมีความสุข แต่วันต่อมาก็อาจจะดวงตกเสียใจเสียน้ำตาได้ หยุดกับเมียสาวของเขาก็เป็นเช่นนั้น ด้วยพิษเศรษฐกิจในปีนั้นมันไม่ดี เจ้าของโรงงานที่เขาได้ทำงานอยู่ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องลดค่าใช้จ่ายต่างๆลงมา สิ่งแรกที่เจ้าของโรงงานทำเลยก็คือ ปลดพนักงานออกเพื่อลดค่าใช้จ่ายต่างๆ ยุทธกับเมียของเขาก็เลยได้เป็นผู้โชคร้ายคนนั้น ที่ถูกเจ้าของโรงงานปลดออก พร้อมกับเงินชดเชยนิดหน่อย แล้วช่วงนั้นเมียสาวของเขาก็ดันมาตั้งท้องอีกต่างหาก มันก็เลยทำให้ยุทธต้องดิ้นรนที่จะต้องหาเงินต่อไป แม้ว่าตัวเองจะตกงานอยู่ก็ตาม พอดีว่าเพื่อนคนหนึ่งของเขานั้น มีรู้ทางที่จะหาเงินได้ โดยการไปขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เพื่อนบอกกับยุทธว่า เอ็งไปขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างกับข้าที่พัทยาไม่วะ มันเป็นเมืองที่ผู้คนไม่เคยที่จะหลับไหล ผู้หญิงทำงานกลางคืนเยอะ รับรองได้ว่าเอ็งจะมีผู้โดยสารเนี่ยได้ขี่รับส่งทั้งวันแน่นอน อยู่ที่ว่าจะขยันขี่รถหาเงินแค่ไหน เมื่อเพื่อนบอกมาแบบนั้น เขาก็รู้สึกสนใจไม่ใช่น้อย ยุทธก็เลยต้องเดินทางข้ามจังหวัดไปเสี่ยงโชคอีกครั้ง เขาให้เมียสาวของตัวเองที่กำลังตั้งท้องกลับไปอยู่บ้านนอกรอคลอดลูก เดี๋ยวตัวเองจะลองไปหาทำงานที่พัทยาดู ถ้ามันดีจริงๆหลังคลอดลูกแล้วค่อยมาทำงานด้วยกันก็ได้ ยุทธบอกกับแฟนสาวไว้แบบนั้น ก่อนที่เขาจะนั่งรถทัวร์ไปลงที่ขนส่งพัทยาที่พัทยาเหนือ เพื่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์มารอรับไปที่ห้องเช่า ยุทธเอามอเตอร์ไซค์ของตัวเองนั้นมาด้วย จะได้ไม่ต้องลงทุนซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่อีกให้มันสิ้นเปลือง กว่าจะได้คืนทุน ก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างหลายเดือนแน่ ถ้าจะให้ซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่ ยุทธก็ได้งานไม่ยากด้วยแรงผลักดันของเพื่อนๆ เขาก็เลยได้ไปขี่วินมอเตอร์ไซค์อยู่ที่หน้าปากซอยซอยหนึ่ง มันเป็นซอยที่มีผู้คนค่อนข้างที่จะพลุกพล่านมากๆทั้งกลางวันและก็กลางคืน ยุทธนั้นเขาได้ผู้โดยสารดีมากๆด้วยเพราะเป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่พูดจาดีเป็นกันเอง จึงมักจะมีลูกค้าประจำโทรมาเรียกให้ไปรับถึงหน้าห้องพักก็มี เดือนเดือนหนึ่งเขามีรายได้ไม่ใช่น้อย สามารถเลี้ยงดูลูกเมียได้อย่างสบาย จนกระทั่งวันหนึ่งซึ่งมันเป็นวันพระใหญ่วันวิสาขบูชา ร้านขายเหล้าเบียร์ร้านบาร์ต่างๆก็พากันปิดหนึ่งวัน ผู้หญิงทำงานกลางคืน ก็เลยจำเป็นต้องหยุดงานไปด้วย หยุดเองที่เพิ่งมาได้ทำงานอยู่ที่นี่ จึงไม่รู้ว่าเขามีแบบนี้ด้วย วันนั้นทั้งวัน มันก็เลยค่อนข้างที่จะเงียบเหงาน่าดู ไม่ค่อยที่จะมีผู้โดยสารมาใช้บริการกับเขา ที่ออกมาตั้งแต่สิบโมงเช้า ออกมานั่งคอยผู้โดยสารที่หน้าปากซอยเหมือนทุกวัน จนกระทั่งเย็นมืดค่ำ เขาก็เพิ่งได้ผู้โดยสารไม่ถึงห้าคนด้วยซ้ำ เพื่อนร่วมวินคนอื่นๆ ก็พากันกลับบ้านไปนอนหมดแล้ว เพราะรู้ว่าคงไม่มีผู้โดยสารมาใช้บริการอีกแน่ในค่ำคืนนี้ เพราะร้านเหล้าร้านเบียร์พากันปิดหมดนั่นเอง คงจะไม่มีนักท่องเที่ยวราตรีอย่างแน่นอน แต่ด้วยยุทธนั้น เขารู้สึกเงาเงาอยู่ห้องเช่าคนเดียวมานานหลายเดือน ก็เลยนอนอยู่บนเปลที่ได้ผูกเอาไว้ นอนรอผู้โดยสารมาเรียกใช้บริการ หลังจากที่กินข้าวจนอิ่มเรียบร้อยหนังท้องตึงๆมันก็เลยทำให้ยุทธเผลอหลับไป อีกอย่างเพื่อนข้างห้องที่เป็นผัวเมีย ก็ดันมาทะเลาะกันตั้งแต่หัวค่ำ จนดึกดื่นก็ไม่ยอมหยุดสักที พอใกล้จะสว่าง จากเสียงคนทะเลาะกัน มันก็เปลี่ยนเป็นเสียงผัวเมียกระชับมิตรกันซะอย่างนั้น มันก็ยิ่งทำให้ยุทธนั้นแทบจะนอนไม่ได้เข้าไปใหญ่ เมียก็ยิ่งไม่ได้มาอยู่ด้วยกัน ยุทธนอนหลับไปเขาอาจจะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาบ้าง เมื่อมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมา เขาไม่คิดที่จะกลับไปที่ห้องเช่าของตัวเอง เพราะกลัวว่าจะได้เจอเหตุการณ์เหมือนอย่างเมื่อคืน มันทรมานคนโสดที่เมียไม่อยู่ด้วย เขาจึงได้แต่นอนเปลไปอย่างนั้น เผื่อฟกได้ผู้โดยสารอีกสักคนสองคน พอได้มาเป็นค่ากับข้าวในวันพรุ่งนี้ ยุดนอนอยู่บนเปลจนถึงประมาณตีหนึ่ง ในระหว่างที่เขากำลังนอนหลับสบายอารมณ์อยู่นั้น จู่ๆมันก็มีเสียงหวานๆเรียกเขาดังแว่วเข้ามาให้ได้ยิน พี่ พี่ ไปส่งหนูหน่อย เขารีบงัวเงียตื่นขึ้นมา จนได้เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างๆมอเตอร์ไซค์ของเขาที่ได้จอดอยู่ ยุทธรีบเช็ดน้ำลายของตัวเองที่ไหลย้อยออกมาจากปาก เดี๋ยวผู้โดยสารสาวจะรังเกียจเอา ผู้หญิงคนนั้นพูดขึ้นมาอีกว่า พี่พี่ส่งหนูที่อพาร์ตเมนต์แถวๆพัทยาเหนือหน่อยได้ไหม ยุทธก็รีบยื่นหมวกกันน็อกให้กับผู้โดยสารสาวในทันที ก่อนที่เขาจะเดินไปขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์ให้เธอได้ขึ้นมานั่งซ้อน พร้อมกับบอกให้เธอขึ้นมานั่งได้เลย ยุทธนั่งรออยู่นานจนแปลกใจว่า ทำไมผู้โดยสารสาวคนนั้นถึงไม่ยอมขึ้นมาสักที เพราะเขาไม่ได้รู้สึกว่ามีคนมานั่งซ้อนท้ายแต่อย่างใด ปกตินั้นเขาจะรู้สึกได้ตลอดแม้ว่าจะเป็นผู้โดยสารเด็กก็ตาม จึงได้หันหลังกลับไปดู เขาก็ต้องแปลกใจ เมื่อได้เห็นผู้โดยสารสาวคนนั้นขึ้นมานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของตัวเองตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ ผู้โดยสารสาวคนนั้นพูดถามขึ้นมาอีก พี่รออะไร หนูอยากจะกลับไปนอนแล้วเหนื่อย เขาก็เลยต้องรีบสตาร์ทมอเตอร์ไซค์บิดคันเร่งออกไปตามถนนอย่างรวดเร็ว ในระหว่างที่ขี่รถไปนั้น ยุทธก็ยังคิดถึงเรื่องที่ผู้โดยสารสาวขึ้นรถยังไงเขาถึงไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนี้ เธอเจ็บตัวเบากว่าเด็กป หนึ่ง ป สอง ที่ได้ขี่ไปส่งโรงเรียนทุกวันจริงๆหรอ ทั้งๆที่หุ่นของผู้หญิงคนนั้น เธอก็ค่อนข้างที่จะจ้ำม่ำอวบระยะสุดท้ายสักขนาดนั้น ด้วยความที่ค่ำคืนนั้นคนที่ทำงานกลางคืนเขาหยุดไม่ได้ออกมาหาทำงาน มันก็เลยทำให้ถนนค่อนข้างที่จะโล่งมากๆแล้วยุทธนั้นก็ใช้เส้นทางลัดไม่ได้ใช้เส้นทางสายหลัก มันก็เลยไม่มีเพื่อนร่วมทางเลยสักคนเดียว ดีที่ว่ามันมีไฟของบ้านเรือนผู้คนเป็นระยะระยะ ตอนที่ได้ขี่รถไปนั้น ยุทธก็สังเกตดูเงาของตัวเองที่มันทอดอยู่บนถนน พร้อมกับเงาของผู้โดยสารสาวที่นั่งซ้อนท้ายเขาอยู่ บางครั้งเขาก็ต้องตกใจ เพราะมองไม่เห็นเงาของผู้โดยสารสาวที่กำลังนั่งซ้อนท้าย จึงได้แต่คิดแปลกใจอยู่ครั้งว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่เขาก็คิดเข้าข้างตัวเอง มันอาจจะเป็นมุมสะท้อนของเงาก็ได้ เพราะดูในกระจกมองข้างนั้นก็ยังมองเห็นเส้นผมของเธอที่ยังปลิวไสวอยู่ ไม่นาน ยุทธก็ไปถึงอพาร์ตเมนต์ที่ว่า มันจะมีรอปภคนหนึ่งนั่งสับประงกเฝ้าหน้าทางเข้าออกอยู่ พอมีเสียงรถวิ่งเข้ามารอปภก็งัวเงียตื่นขึ้นมายกไม้กันขึ้นให้ ยุทธค่อยๆขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปรอปภคนนั้นก็เหลียวมองตามอยู่ตลอด พอขี่เข้าไปจนพ้นไม้กั้น ยุทธกลับได้ยินเสียงรอปภคนนั้นร้องไห้ขึ้นมาอย่างดัง เขารีบหันไปมองในทันที กลับเห็นรอปภคนนั้นอ้าปากค้าง มองข้างหลังรถของเขาอยู่แบบนั้นอย่างตาไม่กระพริบ ยุทธไม่รู้เหมือนกันว่ารอปภคนนั้นเห็นอะไร เขาก็อยากจะไปส่งผู้โดยสารสาวคนนี้ให้เร็วที่สุด เธอชี้มือบอกให้เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปจอดที่หน้าตึกที่อยู่ในที่สุด รถมอเตอร์ไซค์ก็ค่อยๆวิ่งไป ยุทธรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ ทั้งๆที่อากาศรอบตัวมันก็ค่อนข้างที่จะเย็นๆแต่ทำไมเขาถึงได้เหงื่อไหลไคลย้อยออกมาก็ไม่รู้ จนกระทั่งรถวิ่งเข้าไปจอดหน้าตึกๆนั้น เขารอให้ผู้โดยสารสาวลงมาจากรถเพื่อที่จะจ่ายเงิน แต่จนแล้วจนรอด เขาก็ไม่เห็นว่าผู้โดยสารสาวคนนั้นจะลงมาจากรถสักที จนอดรนทนไม่ไหว ยุทธหันไปมองข้างหลังรถของตัวเอง เขาเกือบไม่เห็นผู้โดยสารสาวคนนั้น จึงได้แต่ร้องออกมา เฮ้ย เธอหายไปไหนกัน ค่าโดยสารก็ยังไม่ได้เลยสักบาท แบบนี้ขาดทุนยับแน่ เขารีบเอาขาตั้งมอเตอร์ไซค์ลงเพื่อที่จะจอดรถ แล้วพอเงยหน้าขึ้นมา เขาก็เห็นผู้โดยสารสาวคนนั้นมายืนอยู่ข้างๆให้ต้องตกใจ เธอพูดตามขึ้นมาว่าเท่าไหร่พี่ ยุทธก็รีบบอกไปแปดสิบบาทครับ ผู้หญิงคนนั้นยื่นแบงค์ร้อยมาให้เขาใบหนึ่ง เธอบอกว่าไม่ต้องถอนให้ทิปที่อุตส่าห์มาส่ง พอได้เงินมาแล้ว ยุทธก็รีบเอาเงินใส่ถุงเสื้อสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ ก็เมาขาตั้งขึ้น แล้วพอเงยหน้าขึ้นมาอีกที ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นเธอหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ จะว่าเดินขึ้นตึกมันก็แค่เสี้ยววินาที ก็น่าจะมองเห็นได้อยู่เพราะมันก็ต้องเดินหลายสิบเมตรเหมือนกัน แต่ผู้หญิงคนนี้ทำไมถึงได้หายไปเร็วขนาดนี้ก็ไม่รู้ เริ่มรู้สึกว่าผู้โดยสารสาวคนนี้ไม่น่าจะใช่คนธรรมดาเสียแล้วสิ เขาจึงรีบบิดคันเร่งออกไปจากตรงนั้น ด้วยอาการขนลุกขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ รถมอเตอร์ไซค์ของเขามันกลับรู้สึกหนักๆยังกับว่ามีคนมานั่งซ้อนท้ายมาด้วย พอขี่มาถึงหน้าทางออกรปภคนเดิม ก็ชี้มือมาที่รถของเขาด้วยการตะลึงตาค้าง เหมือนกับว่าได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันน่ากลัวสุดๆจนยุทธเองก็ไม่กล้าที่จะขี่รถอีกต่อไป เขาจึงรีบจอดรถทิ้งเอาไว้ ซึ่งตอนนั้นเขามองไม่เห็นจะมีอะไรที่ผิดปกติบนรถของตัวเอง พอจอดมอเตอร์ไซค์ได้ เขาก็รีบวิ่งไปหารปภ ที่ตอนนี้กำลังวิ่งเข้าไปในป้อมที่อยู่ด้านหน้า หยุดก็รีบวิ่งตามเข้าไป ก่อนที่จะเอ่ยปากถามรปภคนนั้นว่า เห็นอะไรกันแน่ตั้งแต่ตอนที่ขี่รถเข้ามาแล้วรปภคนนั้นเขาก็หันซ้ายมองขวา รีบเอาสร้อยที่ห้อยไว้ข้างฝามาคล้องคอของตัวเอง ก่อนที่เขาจะบอกกับยุทธว่า บอกก่อนเลยนะว่าผมนั้น มีเซนส์เห็นผีเห็นวิญญาณมันตั้งแต่เด็กๆเพราะเคยเกือบตายมาแล้วครั้งหนึ่ง ผู้หญิงที่คนขี่รถเข้ามาส่งนั่นนะ เธอเป็นผีไม่ใช่คน ได้ยินแบบนั้น มันก็ทำเอายุทธถึงกับตกใจไม่ใช่น้อย เขาเองก็คิดเหมือนกันว่า ผู้โดยสารสาวคนนี้เธออาจจะเป็นอดีตมนุษย์ก็ได้ ถึงได้มีอะไรแปลกๆสักขนาดนั้น แล้วพอดีว่ายุทธคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เขาก็เลยรีบหยิบเอาแบงค์ร้อยในกระเป๋าเสื้อ ที่เพิ่งได้มาจากผู้โดยสารสาวปริศนาขึ้นมาดู ดีที่ว่ามันเป็นเงินจริงๆไม่ใช่ใบไม้ เพียงแต่ว่าเงินนั้นมันเปื้อนอะไรบางอย่างก็ไม่รู้สีแดงๆเหลืองๆ กลิ่นก็อาบๆยังไงบอกไม่ถูกรปภคนนั้นบอกอีกว่า ตอนที่คนขี่รถเข้าไป ผมมองตามผู้หญิงคนนั้น เธอกลับค่อยๆหมุนคอกลับมาดูผมที่ได้ยืนมองดูอยู่ จนได้เผลอร้องไห้ขึ้นมานั่นแหละ และพอตอนที่คนขี่รถมาเมื่อกี้ ผมกลับยังเห็นผู้หญิงคนนั้นเธอขี่รถซ้อนท้ายคุณกลับมาอยู่เลย แถมยังค่อยๆโผล่หน้าออกมาส่องดูผมที่ยืนมองดูอีก ยังกับว่าต้องการที่จะหยอกล้ออะไรแบบนั้น หยุดที่ได้ฟังเขาก็ถึงกับขนลุกซู่ขึ้นมาไม่ยอมหยุด แม้ว่าจะไม่ได้เห็นจ่าๆจังๆกับตาของตัวเองก็ตาม ว่าผู้หญิงคนนั้นเธอเป็นผีจริงๆ ในระหว่างที่ทั้งสองคนนั่งคุยกันอยู่ในป้อม จู่ๆหลอดไฟออเรสเซนต์ที่ได้เปิดให้แสงสว่างอยู่บนหัวมันกลับแตกตูมไฟดับพรึบขึ้นมา สองหนุ่มถึงกับกระโดดเข้าหากันอย่างอัตโนมัติแม้จะเพิ่งได้รู้จักกันก็ตาม ไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุบังเอิญ หรือว่าเป็นความตั้งใจของพี่สาวตนนั้น ที่จะอยากให้ทั้งสองคนได้รู้ว่า เธอมีตัวตนอยู่จริงๆรปภ.รีบเอาไฟสำรองที่มีอยู่ในป้อมแห่งนั้นมาเปลี่ยนในทันที ดีที่หลังจากนั้น มันไม่ได้มีอะไรให้ได้ตื่นเต้นอีก คืนนั้นจุดถึงกับไม่กล้าที่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับห้องเช่าของตัวเอง เขาเลือกที่จะนั่งคุยกับรปภ.คนนั้นจนถึงเช้า มีแสงดวงอาทิตย์ขึ้นมาถึงได้กล้าขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปนอนที่ห้องของตัวเอง เหตุการณ์ในคืนนั้น ยุทธเองก็ไม่รู้หรอกว่า ผู้โดยสารสาวปริศนาคนนั้นเธอเป็นใคร ทำไมถึงได้มาให้เขาขี่รถไปส่ง เขาก็ได้แต่คิดว่าชาติก่อนนั้น เขาอาจจะติดหนี้บุญคุณผู้หญิงคนนี้ก็ได้ เธอถึงได้มาให้เขาช่วยเหลือแบบนี้ นั่นเป็นเหตุการณ์ครั้งเดียวในชีวิตของเขา ที่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าผี ซึ่งเขาก็ไม่กล้าที่จะฟันธงอะไรหรอกว่าผู้หญิงคนนั้นเธอจะเป็นผีจริงๆแล้วที่รปภ.คนนั้นได้บอกว่าเขามีเซนส์เห็นผีได้ ยุทธก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ารปภ.ได้เห็นจริงๆหรือว่าแค่แหกตา แต่ดูจากพฤติกรรมของรปภ.คนนั้นที่เขาได้เป็น เขาก็น่าจะได้เห็นผีจริงๆนั่นแหละ ยิ่งตอนที่ไฟได้ระเบิดขึ้นมาจนดับพรึบนั้น เขาก็กระโดดเข้ามากอดยุทธอย่างลืมตัว ยุทธเลยมั่นใจว่าเขาไม่ได้โกหกอะไรแน่นอน นี่ก็คือเรื่องราวของยุทธที่ได้เจอเจอมากับตัวเอง ใครที่ชอบเดินทางในตอนกลางคืน ก็ระวังให้ดีแล้วกัน คุณอาจจะเป็นคนโชคดีคนต่อไป ที่จะได้เจอผีหรือวิญญาณก็เป็นได้ ใครที่ขี่รถในตอนกลางคืน ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดี จากทีมงานคืนหลอนนอนผวา และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด